ทำไมต้องกินชะอมกับส้มตำถามมาอีกพี่น้องเอ้ยข้างตอบไหมให้จะได้ดักกินกับอะไรก็ได้เกิดแต่ท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยกินชะอมกับส้มตำเกิดแต่ท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่ได้กินกับปลาคากับส้มตำนะพี่น้องกินข้าวเหนียวก็ส้มตำกินข้าวเหนียวก็ตำบักหุ่งมากินบางใหญ่เนาะอืมไปะกราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องปองไปเมิดสุภสุคนเอาข่อยขาวคนลาวพากินแด้พี่น้องเมื่อนี้พาพี่พาน้องไปกินตำกุ้งสดพี่น้องตำเกาเหลากุ้งสดผักแกมเฮาก็มีชะอมนะจ๊ะเรียกว่าผักขะอันนี้เป็นไม้ต้มพี่น้องบักเขือเทศหน่อยบักเด่นหน่อยแตงกวามีแคบหมูมากินน้ำพี่น้องมามาพร้อมเลยเข้ามาแสบๆเหมือนกันพี่น้องบอกไปน้ำได้แตกไปขอบคุณ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ทางทางเขมรนะด้วยพี่น้องด้วยเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกคลิปข่อยข่าวคนลาวากินได้พี่น้องเพื่อข่อยจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะไปเอาแซ่บๆน้ำลาย <laughs> น้ำลายฟูงพี่น้องไปพร้อมแล้วเอาไปแซ่บๆเหมือนกันไปอืมอืมอืมน้ำตำนัวๆพี่น้องกุ้งสดตลาดอุดมสุขพี่น้องอืมอืมตำใส่น้ำปูน้ำเลือดพี่น้องนัวนัวอืมนัวครับคำนี้ได้ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องอืมฮ้อนฮ้อนคือฝนจะตกคือเก่าเอาเอาเนาะเมื่อคืนนี้ก็ตกไปแล้วพี่น้องน้ำท่วมกทมครับ หน่อไม้ซื้อมาถุงละยี่สิบเขาบอกหน่อไม้สด ขอรับอยากเสื้อ ยำกะสิเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบางคนบอกว่าข่อยบ่มีมารยาทในการกิน พอดีทางบ้านไม่ได้เคร่งเรื่องมารยาททุกคน เปิดไฟเขียวให้กินให้กินเสียงดังได้ ทางบ้านไม่ได้ว่าอะไร อืม ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง พัดลมก็เปิดบ่ได้ มันจะเข้าไหม เขาไม่เสียงดังมันจะบ่แสบ อืม สะอมย่ำเนี่ยงามพี่น้องถูก สิบบาทสามบาทกันในบางรายเนาะ ทำไมต้องกินชะอมกับส้มตำ ถามมาอีกพี่น้องเอ้ย ข้านตอบไหม ให้จะได้ดัก กินกับอะไรก็ได้ เกิดแต่ท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยกินชะอมกับส้มตำ เกิดแต่ท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่ได้กินกับผักกับส้มตำนะพี่น้องกินข้าวเหนียวก็ส้มตำกินข้าวเหนียวก็ตำบักหุ่ง มากินบางไงเนาะอืม ปะ เผ็ด เผ็ดจ้ะทุกคน เผ็ดมาก อืม ลืมอย่างหนึ่ง สั่งหมูหมูทอดหมูกรอบ หมูแท่งอบกรอบมาทุกคน แล้วลืมกิน อืมแบบ เนี่ย อืม ขอบูน้องจะกินของเขาไม่เก็บตำหูพี่น้องกินกับส้มตำก็อร่อย กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวก็อร่อย จ้ะ อืม อืม กรอบ สั่งในใน TikTok สั่งมาจาก TikTok จากทุกคน ในราคาหนึ่งร้อยบาท เพิ่นแพ็คให้อย่างดีเด้อบริแตกไปหักเด้อฮะครับบอก อย่างเดียว ทุกแท่งสมบูรณ์ เรียกง่ายว่า หักหรือพังน้อยมาก อืม ยังสมบูรณ์ดีทุกอย่าง ไปอุดหนุนกันจ้ะพี่น้อง ของดีบอกต่อ บอกเล่นน้อยค่อย นึกกิน คนบ่สบายล้าหลายพี่น้อง ไปหาหมอมีว่าไข้หวัดใหญ่ โชคดีที่ร่างกายแข็งแรงเนาะ บ่ค่อยเป็นหยัง ภูมิคุ้มกันดีจ้ะ ถ้าอยากภูมิคุ้มกันดี กินผักเยอะๆทุกคน อืม อย่าน้ำมันปาก อย่าน้ำมันบากปาก เปรี้ยวๆขึ้นมาส้มก็ทำไมดอง พอขาดตัวข่อยเนี่ย ตัวว่าทำไมสดทันดา ไปพี่น้องไป ฟาดไป แสบๆน้ำกัน สุดๆ ตอนสุดท้ายพี่น้อง เผ็ด อิ่มแล้วพี่น้อง ก่อนจากกันอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตามหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ข่าวคนลาวพากินและพี่น้องเพื่อเขาจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบาย